ฮัลโหลบิเดียสวัสดีค่ะ โอ้ยทำอะไรกันคะ Wat doen jullie nu?
Barbecue'tje.
โอ้บาร์บีคิว โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำบาร์บีคิวค่ะ ได้ปลามาจากตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งค่ะ
Kijk eens, wat is de vis?
ปลาเผากุ้งเผาค่ะวันนี้เนาะ
Vis Bidia?
อันนี้เป็นปลาโดราเดอร์จ้ะปลาทะเลค่ะ คล้ายๆปลานิลค่ะ ก็กิฟซื้อมาจากตลาดจ้ะ
Waar ga je?
บิเดียไปไหนฮัลโหลมานี่ลูกมานี่ ไปป้าป้าค่ะมา
Eten.
โอ้น้องบิเดียไปแล้วจ้ะของโรเบิร์ตก็มีนี่แหละค่ะเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็ไส้กรอกจ้ะแล้วก็ไก่ค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะมาย่างกันเนาะกิฟก็มีไอ้นี่จ้ะวันนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ กิฟก็มีนี่แหละค่ะ ผักสำหรับทำเมี่ยงจ้ะแล้วก็ขนมจีนค่ะ ผักสลัดผักชี แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะตำมา แล้วก็กิฟก็ใส่ถั่วลิสงจ้ะก็แค่นั้นแหละจ้ะ <laughs> ก็มีนี่แหละค่ะของโรเบิร์ตจ้ะก็เป็นพวกสลัดของเขาค่ะ แล้วก็ไอ้ขนมปังจ้ะข้าวมาดาเอฟเอไกก็บาร์บีคิวไกก็แล้วก็มีแตงโมนิดนึงจ้ะแล้วก็มีเครื่องดื่มเขานี่แหละค่ะไวน์แล้วก็โคลาค่ะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นจ้ะบรรยากาศจ้ะปลาสุกแล้วจ้ะเดี๋ยวกิฟจะเอาปลาก่อนจ้ะโอ้ได้ไหมนี่ฮอปโอเคฮอป <laughs> นี่โอ้กุ้งก็สุกแล้วจ้ะใส่ด้วยกันเลยเนาะโอ้ยเสียงดีจังเลยน้องบิเดียเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าโรเบิร์ตมาย่างเนื้อก่อนค่ะ อันนี้ของกิฟเสร็จแล้วจ้ะ <laughs> ฮะ Straks kan van jou doen. ไอ้กุ้งมันสุกไหมนี่สุกแล้วล่ะเนาะเออ นี่
Mooie kleur, hè?
Mooi มะสวยเนาะ Even wachten. <laughs> จ้ะเดี๋ยวกิฟจะให้โรเบิร์ตเอาเนื้อมาย่างก่อนค่ะอ่ะอีกค่ะ even daar zetten. เอ๊ะบิเดียโอ้บิเดียใกล้โอ้ยบิเดียเห็นของกินแล้วตาโตเลยนะโอ้ไก่ Heel grote ogen. <laughs> เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปย่างเนื้อก่อนค่ะโอ้ยตาโตเลย <laughs> เงี้ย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 
Heb je zin in, Bidia? Ja? Lekker eten?
สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะมาทานปลาเผาด้วยกันจ้ะสวัสดีค่ะหรือยังคะอุ้ยกรีดกราดจ้ะ
Zo, die klap.
โอ้นี่แหละจ้ะวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะวันนี้ Proost
Proost. Cola?
วันหยุดสุดสัปดาห์จ้ะ weekend
Ja.
Prost
Proost. Jongel.
<laughs> ชนแก้วก่อน เอากุ้งไหมคะ ป๊าป๊าเวทฮูมุตนี่ไก่
Oh, de kom.
กุ้งเอ็นเอ
Komkom.
เดี๋ยวทำให้โรเบิร์ตกับน้องบิเดียก่อนจ้ะ Kan zo salade pakken.
Salade met vis.
Ja, and fish. แล้วก็ใส่ขนมจีน
Noedel.
แล้วก็น้องบิเดียเอาไอ้
Maak maar klaar en dan je geeft aan mij.
Ja
Makkelijk.
อ่ะน้องบิเดียเอาแตงกวาด้วยแล้วก็ผักชี แล้วก็ซอสจะไม่รู้โรเบิร์ตกินได้หรือเปล่าจะเผ็ด Beetje scherp hoor. Heel klein beetje.
Wil je ook deze? Broodje?
Ja, doe maar. ไก่
Dat is.
โอ้ไก่ een stukje vis.
Oh, lekker.
เอาบิเดียเอาไหมคะน้องบิเดียเอาปลาไหมลูกเดี๋ยวเอาปลาให้น้องบิเดียก่อนค่ะอ่ะไก่อ้ามก่อนชวนคุณลุงคุณป้ามากินปลาด้วยกันค่ะ <laughs> วันนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวสือฟัวกันบิเดียนะ
Ja.
โอ้ dankjewel.
Beetje wijn.
อร่อยไหมคะหนูเอาไอ้นี่ไหมเอากุ้งไหมลูก Garnaaltjes.
Wijntje.
แล้วก็แตงโม
Lekker video.
อันนี้กุ้งลูกอ้ำเอาไปแล้วขออันนี้บิเดียดีกว่าโอ้ไม่ขอจานหน่อยนะคะเอามาใส่เปลือกกุ้งหนูไม่ต้องเอาหรอกนี่แตงกวาลูกเอาไป ฟูดโซเอาปลาไหมคะนี่ใช้มือเลยค่ะขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ <laughs> เอาโอ้อร่อยมากเลยใช่ไหมคะเอาไหมนี่เดี๋ยวเอาผักออกเอาปลาลูกอะไรเต็มปากเลยลูกอ่ะหยิบเอาอันนี้ <laughs> เอาไก่ป้าปาจะให้ป้า ปาแล้ว
Oh, lekker. Sep, sep, sep. Papa.
<laughs> โอ้อะ
Dankjewel.
กินปลาไปลูก
Ook eten, zelf eten, Bidia.
โอ้ไก่ ป๊าป๊า
Eet maar op, eet maar op.
<laughs> จะให้ป๊าป๊าอีกแล้ว อ้ำก่อนลูกอ้ำ Goed zo อันนี้มันใหญ่ไปไหมนี่ เอ้ากุ้งมันใหญ่ไป Van jou bijna klaar? Burger?
Nee, nog niet.
Nee?
Nee, hij gaat langzaam.
เอาลูกอ่ะ Goed zo, goed zo. Papa wil hapje?
Mhm.
Bidia wil ook brood met papa of niet?
Wil een broodje, Bidia.
นี่ปลาเอาให้หนูป๊าป๊าไม่กินแล้วเอาให้หนูลูก โอ้จะให้ป๊าป๊าอย่างเดียวเลย หนูกินไปลูก Goed zo. แต่ป๊าป๊าเอา smeerbrood ให้เหรอ <laughs> เฮ้ยไก่ Ja, goed zo.
Zie je, deze is zacht. Kijk eens.
โอ
Ja, makkelijk, makkelijk eten.
้
Ja, lekker.
Even een beetje vis, no? Kijk, ik doe heel klein beetje voor jou. อันนี้ให้โรเบิร์ตก่อนจ้ะ <laughs> เอ้าอาม
Dankjewel.
Goed zo. En ook met garnalen?
Mhm.
นี่เดี๋ยวโรเบิร์ตจะได้กินกุ้งจ้ะจะได้รู้ว่าแซ่บขนาดไหน เมี่ยงกุ้งค่ะ กับปลาเผา <coughs> โอ้บิเดีย eet brood zo lekker. ฮะอร่อยไหมลูก มันแข็งไหม Beetje hard of niet? What is that?
De wesp.
<laughs> แมลงวัน
Nu heel veel in Nederland, hè, de wesp.
มา <laughs> โอ้ the wish
Heel veel, ja.
ต่อละโอ
Maar als je...
้โอ้ย อ่ะ อันนี้ให้โรเบิร์ตจะกุ้งเอาไป กุ้ง
Mhm.
Even kijken.
Lekker.
Lekker. ไส้กรอกค่ะ แล้วก็ไก่จ้ะ <laughs> อะสุกแล้ว Even pakken.
Kijk eens.
อะอืม
Lekker worstje, Bidia. Ja.
อร่อยไหมคะ Heel lekker. โอ้ยบีเดียกินเอากินเอาจ้ะไส้กรอก <laughs> กินเยอะๆค่ะ อ่ะกุ้งด้วยเอาไปลูก
Oeh.
เลือกสัว เอาปลาไหมล่ะไหมครับ คณะจุสนี่ปลาก็มีลูกเอาไป En brood ook. อ้ำขนมปังใส่ขนมปังด้วย Goed zo. Eet maar op. Hm? Mm. Heel snel eten, anders de west kom. Kom de west weer.
Mhm.
รีบกินเดี๋ยวต่อมา
Buikje bijna vol, Bidia.
เป็นหมึก อันนี้แมลงวันลูก อันนี้ไม่ใช่ต่อค่ะแมลงวันลูก
Wil je nog wat satésaus?
Lekker. Nee, ik heb nog wil je? Ik vind lekker deze. Vis met garnalen. Wil je?
Mhm.
Ik heb nog voor jou schat deze. Oh. Wil je?
Ja, heb je die?
Ik heb genoeg ไก่
Oh, ga maar.
เอาไก่ให้โรเบิร์ตกลับไปจ้ะ <laughs> กิ๊บกินเมี่ยงปลาเผานี่แหละ ชอบจ้ะ เอาพี่เดีย Wil je worst? Wasser is zoveel worst, ne? Kijk. Met een brood, hè?
Mhm.
กินกับขนมปัง <laughs>
Oh, kom maar uit, hè. Groente, Bidia.
ป๊าป๊าบอกให้กินแตงกวาด้วยลูก กินเยอะๆ <laughs>
Sap, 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 sap.
เผ็ดไหม
Jongel, Jongel, Jongel. Yo, Jongel. Nog een keer, Jongel. Yo. Nog een keer.
ชน
Jongel.
เอามาม่าด้วย
Mama.
อ๊บเอาชนแก้วพี่เดียเอาไม่ใช่ชนแก้ว โอ้
Nog een keer. Klinkt mooi, hè? Kling.
เอาไหมไส้กรอก
Jongel. <laughs> Oh. Nog een keer. Jongel.
เอาป๊าป๊าไม่ได้กินข้าวชนแต่แก้วแล้วทีเนี้ย <laughs> นกกันเจี๊ยบ
Jongel.
ยุ่งเลยยุ่งเลย
Mooi geluid, hè?
โอ้ ze wil in jouw wijn doen water.
Oh, zo. Water bij de wijn, zeggen ze dan.
บีเดียอยากจะเอาน้ำใส่ไวน์แล้วจ้ะ
Oh. Wil je nog worstje? Oh, je hebt nog. Wat, schat?
อะไรลูก
Hoe grote buik heb jij, Bidia? Niet normaal. Net zo groot als papa? Hm?
เอาไหมไส้กรอกลูก เอาป้าป้า
Sep, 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 sep.
Lekker. พ่อย่อ
Oeh.
ให้ป๊าป๊ากินด้วย Lekker. Voor? <laughs> Je hebt ook genoeg.
Bijna. Ook lekker hoor. Colaatje.
อือฮึ
Hey, Songkran. Songkran, Bidia? Shongel, Songkran.
เล่นสงกรานต์นะบิเดีย เอาอะไร อีก
Box, box. <laughs> Box. <laughs> Box.
High five.
High five. Yay.
Goed zo. High five.
Ook met mama. Heel goed.
Boksen.
High five.
High boksen. ใครสวยยกมือขึ้น โอ้ ใครสวยยกมือขึ้น เอาไม่ยกแล้วเหรอ ไม่สวยแล้วพี่เดียว สวยครั้งเดียว สำหรับวันนี้เราบ้านทุ่งทิวลิปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
น้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อนแล้วเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ยโอ้ย
Bye bye. High five.
Hey.
Boxing
<laughs> Bye bye.
อ้าวคุโซ
Shongel. <laughs>
ชนแก้ว โอ้โอ้โอ้
Oh, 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 oh,
โอ้ โอ้พี่เดียพี่เดีย
oh. <laughs>
โตพังแล้ว ยะอะไรคะ นกเหรอคะ อันนั้นอะไรจะไปว่ายน้ำเหรอคะ <laughs> น้องบิเดียจะไปว่ายน้ำเหรอคะ ฮะ บิเดียจะไปว่ายน้ำเหรอคะ อะไรคะ โอ้เตาบาร์บีคิว เนี่ยบาร์บีคิว อ่ะส่งจูบให้บาร์บีคิวก่อน <laughs> ไปแล้ว ฮะ โอ้จะไปเก็บเตาเหรอคะ โอ้ยมันยังร้อนอยู่นะคะลูก ย่า